ครับตอนนี้ก็มาถึงข้อที่5ของเกงข้อสอบเนติบัณฑิตประมวลกฎหมายอาญานะครับเดี๋ยวไปเริกมาเลยในข้อที่5นี้นะครับก็จะเป็นประมวลกฎหมายอาญามาตรา2 8 8ถึงมาตรา366หนะหลักกฎหมายที่สำคัญก็จะมีมาตรา1อนุมาตรา13มาตรา2 8 9มาตรา297วรรคหนึ 1, ่งวรรคสองมาตรา309 วรกหนึ่งวรกสองมาตาา3 1 0 3 1 3แล้วก็มาตาา3 4 0นะครับสำหรับที่ผมได้เกงไว้สำหรับสมัยที่76นี้นครับก็จะประกอบไปด้วยมาตาา3 5 7 3 6 4มาตา1อนุมาตา4แล้วก็อนุมาตา6นะมาตา 35, า335อนุมาตา1แล้วก็อนุมาตา8 มาตาา339เน้นวรรค2กับวรรค3นะครับและสุดท้ายก็คือมาตาา365อนุ3นะครับเดี๋ยวจะให้ดูมาตาหลักในแต่ละมาตรากันดูนะครับเริ่มที่มาตา1ในประมวลกฎหมายนี้อนุมาตา4เคหสถานหมายความว่าที่ซึ่งใช้เป็นที่อยู่อาศัยเช่นเรือนโรง เรือหรือแพซึ่งคนอาศัยซึ่งคนอยู่อาศัยและให้หมายความรวมถึงบริเวณของที่ซึ่งใช้เป็นที่อยู่อาศัยนั้นด้วยจะมีรั้วล้อมรอบหรือไม่ก็ตามอนุปัตา6ใช้กําลังประทุษร้ายหมายความว่าทําการประทุษร้ายแก่กายหรือจิตใจของบุคคลไม่ว่าจะทําด้วยใช้แรงกาย,ยภาพหรือด้วยวิธีอื่นใดและให้หมายความรวมถึงการกระทําใดๆซึ่งเป็นเหตุให้บุคคลหนึ่งบุคคลใด อยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ไม่ว่าจะโดยใช้ยาทำให้มึนเมาสะกดจิตหรือใช้วิธีอื่นใดอันคล้ายคลึงกันนะครับต่อไปก็จะเป็นมาตรา335อันนี้ก็จะเอาอนุมาตา1แล้วก็ดนมาตา8มาดูนะหลักก็จะมีอยู่ว่าผู้ได้รักทรัพย์อนุมาตา1ก็คือในเวลากลางคืน ส่วนรุ่มาตาแปก,ก็คือในเคหาสถานสถานทีน่ราชการหรือสถานที่ที่จัดไว้เพื่อให้บริการสาธารณนะที่ตนได้เข้าไปโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือซ่อนตัวอยู่ในสถานที่นั้นๆต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่1ปีถึง5ปีและปรับตั้งแต่2,000บาทถึง1,000 0บาทต่อมามาตรา339นะครับผู้ใดลักทรัพย์โดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็นว่า ในทันใดนั้นจะใช้กําลังประทุษร้ายเพื่อ 1. ให้ความสะดวกแก่การลักทรัพย์หรือการพาทรัพย์นั้นไป 2. ให้ยื่นให้ซึ่งทรัพย์นั้น 3. ยึดถือเอาทรัพย์นั้นไว้ 4. ปกปิดการกระทําความผิดนั้นหรือ5ให้พ้นจากการจับกลุ่มผู้นั้นกระทําความผิดฐานชิงทรัพย์ต้องระวังโทษจําคุกตั้งแต่5ปีถึง10ปีและปรับตั้งแต่10,000บาทถึง20,000บาท ถ้าความผิดนั้นเป็นการการะทำที่ประกอบด้วยลักษณะดังที่บัญญัติไว้ในอนุมาตรา1อนุมาตราใดแห่งมาตรา335หรือเป็นการการะทำต่อทรัพย์ที่เป็นโคกระบือเครื่องกลหรือเครื่องจักรที่ผู้มีอาชีพกสิกรรมมีไว้สำหรับประกอบกสิกรรมผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่10ปีถึง15ปีและปรับตั้งแต่20,000บาทถึง30,000บาท ถ้าการจริงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นรับอันตรายแก่กายหรือจิตใจผู้กระทาต้องระวังโทษจําคุกตั้งแต่10ปีถึง20ปีและปรับตั้งแต่20,000บาทถึง40,000บาทต่อมามาตรา357ผู้ใดช่วยซ่อนเร้นช่วยจำหน่ายช่วยพาเอาไปเสียซื้อรับจำนำหรือรับไว้โดยประการใดซึ่งทรัพย์อันได้มาโดยกระทำความผิดถ้าความผิดนั้นเข้าลักษณะลักรัพ์ วิ่งราวทรัพย์กันโชครีดเอาทรัพย์จิงทรัพย์ปล้นทรัพย์ช่อโกงยักยอกหรือเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์ผู้นั้นกระทาความผิดฐานรับของโจรต้องระวังโทษจําคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน1 0,000บาทหรือทั้งจําทั้งปรับถ้าการกระทําความผิดฐานรับของโจรน,นั้นได้กระทําเพื่อค้ากําไรหรือได้กระทําต่อทรัพย์อันได้มาโดยการรักทรัพย์ตามมาตา 3, 3, 5, รา335อนุมาตรา10จจิงทรัพย์หรือปล้นทรัพย์ ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่6เดือนถึง10ปีและปรับตั้งแต่1000บาทถึง20 0 0 0บาทถ้าการกระทำความผิดฐานรับของโจรนั้นได้กระทำต่อทรัพย์อันได้มาโดยการรักทรัพย์ตามมาตรา3-35ทวีการจริงทรัพย์ตามมาตรา339ทวีหรือการปล้นทรัพย์ตามมาตรา3-40ทวีผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่5ปีถึง15ปีและปรับตั้งแต่10,000บาทถึง30,000บาท ต่อมามาตรา364ผู้ใดโดยไม่มีเหตุอันสมควรเข้าไปหรือซ่อนตัวอยู่ในเกหสถานอาคารเก็บรักษาทรัพย์หรือสานักง,งานในความครอบครองของผู้อื่นโดยไม่ยอมออกไปจากสถานที่เช่นว่านั้นเมื่อผู้มีสิทธิ์ที่จะห้ามมิให้เข้าไปได้ไล่ให้ออกต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน2,000บาทหรือทั้งจำทั้งปรับมาตรา365มาตราสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าการกระทำความผิดตามมาตรา362มาตรา363หรือมาตรา364ได้กระทำ1โดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย2โดยมีอาวุธหรือโดยร่วมกระทำความผิดด้วยกันตั้งแต่2คนขึ้นไปหรือ 3. ในเวลากลางคืนผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน10,000บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ่าโอเคเมื่อเราได้หลักจำหลักแต่ละมาตราสำคัญสำคัญได้นะครับต่อมาก็จะมาดูข้อสอบกันอันนี้ก็จะเป็นข้อสอบเก่าของข้อสอบเนติบัณฑิตนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อ5นะครับที่ยกมาให้ดูอ่ะมาดูโจทย์กันโจทย์ก็มีอยู่ว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมามีฝนตกหนะักชาวบ้านต้องขนของออกจากบ้านไปปลูกกระโจมพักอาศัยอยู่บนเนินสูง นายขาวเป็นชาวบ้านคนหนึ่งที่ต้องหนีน้ำและกระทำเช่นนั้นโดยนำกระหางต้นไม้แสดงแนวเขตที่ตนอยู่ไว้คืนวันหนึ่งนายแสดได้แอบเข้าไปในกระโจมของนายขาวและวางยาจนนายขาวสลบนายแสดเอาสส้ยคอทองคำของนายขาวที่อยู่ในกระโจมแล้วก็เป็ด2ตัวของนายขาวที่เลี้ยงไว้ข้างกระโจมไปต่อมาอีก6เดือนเป็ดสตัวออกไข่มาหลายฟองนายแสดได้นำไข่เป็ดไปให้นายเทาที่เป็นเพื่อนรัก โดยบอกด้วยว่าเป็นไข่เป็ดที่ได้มาจากเป็ดที่นายแสดขโมยมา,าให้วินิจฉัยว่านายแสดและนายเทามีความผิดตามประม,ม,ระมวลกฎหมายอาญาฐานใดหรือไมอ่อ่านจบแล้วก็ลองสต็อปแล้วก็ลองเขียนมาตราแล้วก็ลองเขียนตอบกันไว้นะครับอพอเขียนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลย หลังจากเราเขียนคําตอบการเรียบร้อยแล้วก็มาตรวจคําตอบกันนะครับสาหรับเฉลยนะครับก็จะมีอยู่ว่ากระโจมที่นายขาวปลูกใช้เป็นที่อยู่อาศัยรวมทั้งบริเวณของที่ซึ่งใช้เป็นที่อยู่อาศัยนั้นด้วยจะมีรั้วล้อมหรือไม่ก็ตามย่อมเป็นเคหสถานตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งอนุมาตรา4การที่นายแสงเข้าไปรักสร้อยคอทองคำและเป็ดของนายขาวในเคหสถานเป็นการเข้าไปโดยไม่มีเหตุอันสมควร นายแสตจงมีความผิดฐานบุกรุกตามมาตรา364และเมื่อการบุกรุกกระทําในเวลากลางคืนนายแสตต้องรับโทษหนักขึ้นตามมาตรา365อนุมาตรา3ประกอบมาตรา364นายแสตลักสร้อยคอ,องคำและลักเป็ดของนายขาวโดยใช้วิธีวางยาจนนายขาวสลบเป็นการใช้กำลังประทุษรลายตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา1อนุมาตรา6 เป็นเหตุให้ในข่าวได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจเพื่อความสะดวกในการรักทรัพย์นายแสดจะมีความผิดฐานจริงทรัพย์ตามมาตรา339โดยกระทำในเวลากลางคืนและในเคหาสถานต้องด้วยลักษณะตามมาตรา335อนุมาตรา1และมาตรา335อนุมาตรา8ต้องรับโทษตามมาตรา339วรรค2เมื่อการจริงทรัพย์เป็นเหตุให้ในข่าวได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ นายแสดย่อมมีความผิดและต้องรับโทษตามมาตา 3, 3, 9, 3. รา339วรรค3าสําหรับเป็ดสองตัวที่นายแสลักมาจะกนขาวเป็นทรัพย์ที่ได้มาจากการกระทําความผิดฐานลักทรัพย์ย่อมเป็นของโจรส่วนไข่ของเป็ดดังกล่าวเป็นดอกผลตามธรรมชาติที่เกิดจากตัวเป็ดในภายหลังย่อมไม่ทําให้ไข่เป็ดเป็นของโจรไปด้วยดังนั้นนายเทาจึงไม่มีความผิดฐานรับของโจรตามประมวลกฎหมายอาญาม,มาตรา357 ่าโอเคตอบสั้นๆแต่ว่าก็ต้องใช้หลายมาตาด้วยกันนะครับถ้ายังไงเพื่อนๆก็ลองกันเราไปฝึกเขียนฝึกตอบกันดูนะสำหรับข้อ5ก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ